เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์ สามพันห้าร้อย บี ที ยู นะครับ โอ้โห คอมเพรสเซอร์ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก นี่ก็เป็นคอยล์ร้อนนะครับ ดูคอยล์ร้อน โอ้โห อย่างแจ่มเลยนะ คอยล์ร้อนอย่างหนาเลย คอยล์เย็นอีก คอยล์เย็นนะครับ ด้านหน้า นี่แผงวงจรพัดลมสองตัวนะครับ ผนังใช้โฟม เพราะว่า เพื่อความเบาแล้วก็เสียงเงียบนะครับ เงียบมาก นะครับ เราจะเปลี่ยนคอมลูกนี้นะครับ สนใจติดต่อ WimanAir ได้นะครับ มีแอร์ สามพัน บี ที ยู สามพันห้าร้อย บี ที ยู เก้าพัน บี ที ยู เย็นฉ่ำ เสียงเบาประหยัดไฟ มีมอกนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องบริการหลังการขายนะครับ มีอะไรครบแน่นอน ให้ดูภายในนะครับ นี่ อันนี้กำลังจะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ เนื่องจากคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ซื้อของที่เรานะครับ
เราต้องแยกดู
มั่นใจได้นะครับ เดี๋ยวมา test อีกลูกนี้นะครับ เขาจะคอมใหม่เขาจะปิดจุกมาแบบนี้นะครับ
ใช่ ถ้าถ้าคอมมือหนึ่งนะ
คอมมือหนึ่งนะ คอมมือหนึ่งนะครับ สังเกตดีๆ
ถ้าคอมมือสองจะไม่มี เขาจะทำสีมาจะรู้เลย
อ่า คอมมือหนึ่งแล้วก็คอม แท้ก็จะต้องมี โลโก้ตรงนี้เช็คในเว็บไซต์เขาได้นะครับ อ่า คอม
มันเงียบคอมอ่ะ
มันเงียบนะอุ้ยคอมรุ่นนี้เงียบจนไม่รู้ตัวเลย อ่า โอเค อันนี้แรงดันนะ
ใช่
ดันดันดัน โอ้คอมดีแต่เงียบมากปกติคอมมันต้อง ใช่ไหม เย็นแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ เย็น วัดอุณหภูมิหน่อย ปึ๊บ ซ่อมแป๊บเดียวเติมน้ำยาแป๊บเดียว นี่นะครับ ไฟ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะ เต็มที่เลย หนึ่งจุดแปด แอมป์ ตัวนี้ เก้าพัน เก้าพัน ทำอะไร
เปลี่ยนพื้น
เปลี่ยนพื้นนะครับ พื้นแตก อะไหล่พื้น อ่า มีอะไหล่พื้นนะครับ นู่นอยู่นู่น นี่ ตอนนี้มหกรรมเปลี่ยน <laughs> ซ่อมแอร์หลังปีใหม่นะครับ เปลี่ยนพื้นตัวนี้ มีปัญหานิดหน่อยเราเปลี่ยนให้เลยนะครับ WimanAir อ่า หนึ่งจุดแปด แอมป์ อันนี้องศาเนาะ ยี่สิบ องศาแล้วนะครับ